าม สาธุ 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 เอาละเอา โยมพี่ต้องยกมาประเคนดรสันทัศน์ด้วย เอาประนมมือนะลูกรับศีลรับพรนะ บุญใหญ่ในวันนี้มนุษย์เทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้า รอโมทนาสาธุการกับพวกเราอยู่ ลูกศิษย์ทั้งหลาย ใครที่ยักตื้นติดกึกยักลึกติดกักขึ้นก็ขึ้นไม่สุดลงก็ลงไม่ถึงก้นบึ้งครึ่งครึ่งกลางกลางทำอะไรก็ ไม่ถึงที่สุดเสียทีนะ วันนี้มาทำบุญใหญ่มาฝึกสมาธิภาวนา มาเรียนธรรมะกันครึ่งค่อนวันด้วยใจที่เป็นบุญเป็นกุศล พร้อมทั้งยังได้มารำลึกนึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ พระอาจารย์จึงขออ้างอิงเอากตัญญูกตเวทิตาธรรม ของลูกชายของพ่อของลูกสาวของแม่ มารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคนนะ ใครก็ตามนะที่ไม่ราบรื่นจับทำอะไรก็ไม่เฮงดังปังรวยไม่ถึงอกถึงใจเสียที จากนาทีนี้เป็นต้นไปอุปสรรคอะไรที่ติดขัด จงทะลุทะลวงจงอันตรธานหายไป ขอให้เธอทั้งหลายจงมีแต่ความรุ่งโรจน์โชตนา นายก็ดึงลูกน้องก็ดันคนเสมอกันก็ช่วยจับทำอะไรให้มีความสำเร็จสมดังมโนปณิธานปรารถนาจงทุกประการ ดังบทบาทคาถาบาลีแห่งพระสิริสัพพัญญูพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาไว้ว่า ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติอิชิตัง ขิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
อายุโกภวา
ปิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ครับเสร็จแล้วขอแรงนะครับยกมาไว้ด้านหลังเวทีด้วยเลยครับขอบคุณครับ